ช่วงฟลุกรีวิวของ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมฟุกหรือฟุกเกมเมอร์ทีวี channel อะไรวันนี้ก็จะมารีบๆหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวแม่ง พื้นที่เต็มนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวสองตัวนี้คือกันดั้ม Aile Strike กันดั้มกับ Earthree กันดั้มนะฮะก็อันนี้จะเป็น SD นะฮะส่วนอันนี้จะเป็น HG นะฮะจะมี บอย HG ตรงเนี้ยบนขวามือนะHG ย่อมาจากเอ้ย HG อะไรชื่อเต็มมันคือ High Grade ส่วน SD นะ SD นะก็คือ SD ตัวจิ๋วๆหน่อยนะ ก็วันนี้ก็จะมา 2 ตัวนี้แหละรีวิว 2 ตัวนี้แหละนะ เริ่มแรกคือตัวนี้เลยก็คือ Aile Strike Gundam มาจากในภาคของ Seed เนาะ กันดั้ม Seed ส่วนนี้ จุดขยับนี้หมุนได้เป็น 360 องศาเนาะแล้วก็ข้อมือข้อต่อนี้ ขยับได้พอสมควรแล้วก็ ขานี้ก็พอได้นะ ขาพอได้อยู่ก็ตรงโล่นี้ก็ขยับได้หัวขยับได้ 360 องศา ปีกนี่น่าขยับได้อยู่เห็นไหม เห็นไหม เสร็จแล้วหนึ่งตัว แล้วนี่คือ ยานนะเป็นยานของ Earth 3นะเอ้ยมันเป็น Earth Armor เป็นยานของ Earth Armor คือเกาะตัวสีฟ้านี่คือตัวนี้นะ แล้วคือตัวนี้คือเนี่ยคือ Earth Armor นี่ Earth Armor ตัวนี้คือคอกันดั้มถ้าสองนี้รวมกันก็เป็น Earth 3 กันดั้มแบบนี้เนาะ อันนี้ผมใช้ฐานของอังนะใน Rider Oath เนาะ คือไม่มีฐานไงไม่มี Action Base เนาะก็ต้องทำใจเนาะก็ปรับปรุงเนาะ ก็จุดขยับก็พอสมควรพอได้อยู่นะแต่ผมจะไม่ขยับมากเพราะว่าผมเล่นมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันหลวม ส่วนข้อเสียของตัวนี้คือว่า มือมันอะแยกมาสองมือจะต้องมาประกบกันเนาะ ก็คือก็ทำให้ลำบากอยู่ เราจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นกล่องแรกของ Build Diver Rewrite นี่คือภาคของ Build Diver Rewrite นะฮะ คนขับน่าจะเป็นฮิโรโตะแต่คนขับของ Seed เนี่ย Aile Strike กันดั้มผมลืม นะ คือดูตั้งแต่เด็กแล้วอันเนี้ยแต่ลืมอันนี้เพิ่งดูคือชอบเพราะว่ามันประกอบร่างกันไงของยานกับตัวคอกันดั้ม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็สั้นๆหน่อยนะรีบเร็วๆหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันจะเต็มนะก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะก็จะมารีวิวอะไรก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะนะก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะที่เรามารับชมรับฟังกับตัวกันดั้มของผมนะมีที่มีอยู่นี่นะก็โอเคครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันนะบาย
Place down.